สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนจากกลุ่ม 5 นะคะ หรือว่ากลุ่มที่มีหัวข้อในการทำนะคะ ก็คือองค์ประกอบสำคัญในการสร้างสรรค์งานศิลปะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ สำหรับอันแรกที่เราจะพูดถึงกันนะคะ จะเป็นการใช้องค์ประกอบในการสร้างสรรค์งานดนตรีและศิลปะแขนงอื่นค่ะ ศิลปะด้านภาษาและวรรณคดีนะคะ จะมีความสัมพันธ์กับศิลปะของบทร้อง บทละคร บทพูดต่างๆ ซึ่งทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยล้วนต้องใช้ภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้องหรือว่าบทพูดบทเจรจาค่ะ แล้วก็จะมีอีก2ด้านนะคะ จะเป็นด้านนาฏศิลป์ ซึ่งก็จะมีความสัมพันธ์ศิลปะเรื่องของการฟ้อนรำ โขน ละคร ละครพูด ละครรำต่างๆ ก็ต้องมีบทละครค่ะสำหรับด้านดนตรีนะคะ ก็คือจะมีความสัมพันธ์กับศิลปะการบรรเลง การขับร้องเพลงประกอบนาฏศิลป์ต่างๆ ค่ะ การเปรียบเทียบองค์ประกอบดนตรีที่ใช้ในงานดนตรีและงานนาฏศิลป์นะคะ ก็จะมี 1 เสียงดนตรี 2 ทำนอง 3 จังหวะ และก็ 4 การประสานเสียงค่ะ สำหรับเสียงดนตรีนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยได้ประดิษฐ์ขึ้นมา โดยมาจัดระบบให้ได้ในสัดส่วนและมีความกลมกลืนกัน เสียงดนตรีจะมีความไพเราะเพียงใดเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับทักษะในการเรียบเรียงทำนองและเสียงประสานของผู้ประพันธ์ค่ะ สำหรับดนตรีนะคะ เครื่องดนตรีเนี่ยก็จะแบ่งเป็นแบบเครื่องดีดสีตีเป่าต่างๆค่ะ แล้วก็นาฏศิลป์นะคะ ก็จะเป็นผู้แสดงละครต่างๆนะคะ ก็จะมีตัวพระ ตัวนาง ยักษ์ หรือว่าลิงทศกัณฐ์ต่างๆค่ะ สำหรับทำนองนะคะ จะหมายถึงเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงสั่น เสียงยาว เสียงทุ้ม เสียงแหลมของดนตรี หรือว่าบทเพลงค่ะ ลักษณะของทำนองในแต่ละเพลงเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ขึ้นอยู่กับความประสงค์หรือว่าจินตนาการของผู้ประพันธ์ค่ะ เพราะว่านักแต่งเพลงแต่ละคนเนี่ยก็มีทำนอง มีจังหวะที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ นั่นแหละค่ะ ทุกอย่างเนี่ยล้วนขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์ค่ะสำหรับดนตรีนะคะ ก็จะมีบทเพลงทำนองที่สื่ออารมณ์ต่างๆ เวลาร้องเพลงเนี่ยเราก็ต้องแบบ ถ้าสมมติเป็นเพลงเศร้าใช่ไหมคะ น้ำเสียงเราก็ต้องเศร้าอืดๆ สีหน้าลักษณะท่าทางเราก็ต้องแสดงให้สอดคล้องกับเพลงค่ะสำหรับนาฏศิลป์นะคะ ก็จะมีกระบวนการท่ารำต่างๆ ที่จะต้องตีท่าตามอารมณ์เพลง กระบวนการนาฏศิลป์ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆในการแสดงท่าทางลักษณะอารมณ์ความรู้สึกออกมาถ่ายทอดให้ผู้ชมค่ะ ถ้าหากว่ามีการปฏิบัตินาฏศิลป์ที่ถูกต้องที่ดีสามารถถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดี ผู้ชมก็จะอินไปกับบทเพลงต่างๆค่ะ แล้วก็สามารถทำให้ผู้ชมเนี่ยเข้าถึง การแสดงได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ สำหรับจังหวะนะคะ จังหวะเนี่ยคือการเคลื่อนที่สม่ำเสมอเป็นลักษณะของความช้าเร็วของบทเพลง จังหวะในดนตรีนะคะจะเป็นสิ่งสำคัญ เป็นตัวกำกับการร้องเพลงหรือว่าบรรเลงดนตรีให้ออกมีความพร้อมเพรียงและผสมผสานกลมกลืนส่วนดนตรีนะคะก็จะมีจังหวะช้าเร็วแตกต่างกันค่ะ นาฏศิลป์เนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวของลีลาที่ไม่เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินก็จะแบบเดินทั่วไป หรือว่าการยกทัพนะคะ ก็จะมีความที่ต้องมีความเป็นพลังนิดนึง แล้วก็อาจจะมีความแบกอาวุธค่ะ สำหรับการประสานเสียงนะคะก็คือเสียงของเครื่องดนตรีหรือเสียงร้องที่มนุษย์เป็นผู้กระทำให้มีระดับเสียงแตกต่างกันและเปล่งออกมาพร้อมกันเนี่ยโดยเสียงที่แสดงออกมานะคะต้องผสมผสานกลมกลืนสอดคล้องกันออกมาเป็นอย่างดีเลยต้องอาศัยผู้ที่มีความรู้และความเข้าใจหลักในการประสานเสียงค่ะก็คือสำหรับดนตรีนะคะก็จะมีวงดนตรีและการบรรเลงดนตรีค่ะก็คือเขาจะเล่นประสานเสียงกันนักร้องร้องประสานเสียงกันค่ะแต่ถ้าเป็นของนาฏศิลป์นะคะก็จะมีการร่ายรำของผู้ที่มีความพร้อมเพรียงกันร่ายรำไปพร้อมๆกันก็เรียกว่าการประสานเสียงของนาฏศิลป์ค่ะ ค่ะสำหรับสมาชิกของเรานะคะก็จะมีทั้งหมด3คนค่ะเป็นเด็กชายกันตภณ ตุ้นสกุลค่ะเลขที่5เด็กหญิง Kurisara Ardthaisong เลขที่6แล้วก็ชวัลวิทย์ ทองเกิดเลขที่8ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับบทเรียนนะคะสามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ